คนสอบถามมานะครับ fc สอบถามมาว่าใช้ชีวิตยังไงถ้าจะไปโรงเรียนผมก็ต้องพายเรือไปต้องพายเรือไปผมนั่งท้ายพายท้ายน้องชายนั่งหัวเรือน้องสาวนั่งกลางลําเรือนั่งกลางลําเรือแล้วไปโรงเรียนสมัยผมนี่โรงเรียนไม่ได้หยุดวันเสาร์อาทิตย์นะครับไม่มีคําว่าวันเสาร์อาทิตย์เราจะมีแต่วันโกนวันพระ โรงเรียนจะหยุดวันโกนกับวันพระเพื่อให้เพราะเราไปอาศัยศาลาวัดเรียน่งถ้าวันโกนวันพระวันพระนี่พระจะทําพิธีทําบุญชาวบ้านก็จะมาทําบุญทําอาหารมาขนมมาเราเป็นเด็กๆนี่เราจะดีใจมากเลยถ้าถึงวันพระนะพ่อหมายไหมนะเราจะได้กินขนมไงมันไม่มีขนมอะไรขายเลยถ้าอยากจะกินอะไรมันก็มีอยู่อย่างเดียวคือน้ำตาลปึกอะ น้ำตาลเปืบกินน้ำตาลงบห่างก,กินแล้วก็ใส่ปากแต่ถ้าวันวันโกนเนี่ยพ่อแม่ก็จะทําขนมทําอาหารเพื่อจะไปทาบุญวันพระเราก็จะได้กินตอนนั้นนะครับเพราะนั้นเด็กสมัยก่อนจะดีใจกับวันพระแล้วจะสาบซึ้งในพระพุทธศาสนาเพราะได้ใบบุญนะครับได้ใบบุญเดี๋ยวนี้มาเปลี่ยนเป็นหยุดเสาร์อาทิตย์เขาก็เลยไม่ไม่รู้คุณค่าตรงนี้นะครับ แต่เข้าใจว่าเขาคงจะเปลี่ยนให้เป็นสากลมากกว่านะฮะมาพอมาอยู่เมืองการผมดีใจมากเลยผมจะไปทุกแห่งทุกที่ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีไปสมัยก่อนไปนี่ก็เราจะมีรถจี๊ปเก่าๆคันหนึ่งของพรรคพวกกันผมไม่มีแล้วก็อาศัยรถจี๊ปเข้าไปรถจี๊บวิลลี่อ่ะเก่าๆเข้าไปปิดรถจอหนังที่เขาบรรทุกซุ้เข้าไปบ้างนะครับ เข้าไปเพื่อให้รู้ว่าผมต้องมาดูแลรักษาพื้นที่นี้นะชาวบ้านในปกครองที่ผมจะต้องดูแลเนี่ยมีอยู่จุดไหนบ้างอะไรบ้างแต่ผมก็ไม่บอกผมว่าตอนผมย้ายมาเนี่ยผมร้อยตำรวจเอกผมไม่บอกว่าผมเป็นผู้กองนะผมก็จะบอกผมมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยจนเขาเขาถามว่าชื่ออะไรผมก็จะบอกผมจ่าโจ จะบอกแค่เป็นจ่านะฮะผมจ่าโจและชาวบ้านเขาจะสนิทใจมากกว่านะฮะมาแม้แต่ตอนไปเป็นสาวัดด่า,านมะขามเตี้ยนะผมขึ้นไปเที่ยวชายแดนที่หินสีเขาไปเขาบอกลุงขอข้าวกินน้อยนะเราก็ให้ตังค์เขาร้อยเขาทอดไข่เขาจะไม่เอาตังเราผมก็จะสนิทสนมกับเขาแต่ละบ้านแต่ละบ้านผมจะเข้าไปแต่ละบ้านเลยแล้วเวลามีอะไรผมจะขับมอเตอร์ไซค์ไปถามข่าว ใครยิงกันรหรือมีเหตุอะไรเขาจะบอกบอกผมบอกว่างๆมีธุระอะไรก็ไปหาผมที่โรงพักนะเขามาหาผมเนี่ยผมจะไม่ชอบแต่งเครื่องแบบเพราะการแต่งเครื่องแบบมันจะเหมือนกับชาวบ้านเขาจะรังเกียจอาชีพตำรวจอะแต่เขาก็สนิทรู้จักกับผมและจ่าโจ้เขาบอกมาหาจ่าโจ้หน่อยมามาหาจ่าโจ้หน่อยแต่ผมเป็นสวัสด์ตอนนั้นเป็นพันตำรวจตรีแล้วนะเขาบอกไหนจ่าโจ้ไหนเล่ามันมีไอ้จ่าโจ้จ่าวิรัต คนหนึ่งนะอันนั้นเขาเรียกจ่าโจลูกน้องผมมาอยู่เมืองนะฮะมาคือเราชื่อเล่นโจนะก็เลยเรียกจ่าโจจ่าโจไปก็เป็นจ่าเนี่ยผมก็ว่ามันเข้าถึงชาวบ้านดีเข้าถึงชาวบ้านดีนะ,ะแล้วไปเที่ยวกระเหลี่ยงเนี่ย ผมไปเที่ยวกะเหลี่ยงครั้งแรกนะพอมาเสร็จเนี่ยเที่ยวในจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยครบแล้วแล้วก็ไปเที่ยวเขตติดต่อคือลาดบุรีตะโกบนตะโกล่างตะโกปิดทองอะไรเนี่ยนะเขตลาดบุตรอันนี้เป็นเขตติดต่อเขตลาดบุรีผมก็อยากจะรู้ว่าฝั่งพมา่าเนี่ยเขาเป็นอยู่กันยังไงมีใครไปอยู่บ้างมันจะมีจุดที่คนไทยเข้าไปทําไมไ้คนไทยเข้าไปทําไม้ทําไม้พมา่าเขาเปิดสัมปทานไม้ไงฮะ เป็นไม้สูงไม้อะไรเนี่ยเป็นไม้สูงนะผมก็ไปเที่ยวเวลาไปเที่ยวเราก็ไปรถโฟล์วินเอารถโฟล์วินไปเวลาไปเราจะไปพอข้ามแดนไปปุ๊บจะไปเจอทหารกะเหลี่ยงแล้วทหารกะเหลี่ยงเคอนอยู่อะซึ่งรักษาด่านอยู่เด็กอายุ13ปีเองเนะสิบสามสปีอ่ะเฝ้าด่านสะพายเอ็เนี่ย,าด,าย,ยด้ามปืนลากพื้นแหละ อาก้ามั่งเอ็มสิบหกมั่งสิบสามสิบสี่สิบห้า,า 18, 14, เนี่ยจะมีหัวหน้าคนหนึ่งซึ่งจะอายุมากหน่อยเป็นผู้ใหญ่หน่อยถ้าหัวหน้าจะใช้ปืนคาบ,บินปืนกลมือคาบายของสหรัฐใช้ในสงครามโลกอย่างเงี้ยนะเราไปเนี่ยเราต้องเอาเหล้าเป็นใบเบิกทางไปนะเหล้ายาพารา <c oughs> คือ ยาพารายาพาราที่ซื้อเป็นขวดอะซื้อจากร้านขายยาขวดหนึ่งมันก็มีเป็นร้อยเม็ด้งเป็นร้อยเม็ดและยาคอเฟเป็นเม็ดเม็ดอะยาคอเฟที่ยาแก้แพ้อากาศอะกระป๋องหนึ่งก็เป็นร้อยสองร้อยเม็ดอะขวดไม่กี่บาทนะครับเราจะซื้อไปห้าขวดสิบขวดและยาแก้ปวดท้องอะไรเงี้ยยาแก้มาเรลเลียซื้อไปซื้อไปฝากเขาแต่จะมีบางคนขอเล่า ถ้าท่านข้ามไปเที่ยวเนี่ยอย่าไปให้เหล้าให้ยาเขาเอามาฝากเขาเรามีน้ำใจเอื้ออาทรอันนี้อันนี้แกปวดนะปว,ป,วปวดปวดปวดท้อนะปวดท้อเกี้ยน,นี้นะมาเนี่ยกี่เมะเดียวเนี่ยมาเนี่ยถ้าไม่ใช่กีไปกาล่ะมาเนี่ยเราจะบอกถ้าเปิดหัวนะเนี่ยสีขาวนี้สวมิมาเนี่ยแต่อย่าให้เหล้ามันจะขอเหล้าครับขอเหล้า พอเราให้เหล้าไปเนี่ยถ้าให้ขวดมันก็สองขวดนะสามขวดนะห้าขวดนะหกขวดนะพอตอนเราจะออกนะตาขวางแล้วเมาเือเปิดจะยิงเราแล้วเกียร์นี้คนแทยนี้แค่ไม่ให้หมกอ้าวไอ้ยาเหล้าก็เหล้าเราเออตอนไม่เมาดีแต่ตอนจะกลับจะยิงเราซะแล้วมาเนี่ยนะโอ้โหกูไม่เอาแล้วต่อไปเนี่ยบอกเราไม่กินเหล้าเป็นบาปเราเลยไม่เอามาเราเอายาได้ จะเอาของอะไรต่ออะไรฝากซื้อได้เหมือนเขาเก็บก๊อกแล้วอะค่าผ่านทางแต่ว่าหัวหน้าใหญ่เนี่ยเขาจะใจดีมากหัวหน้าใหญ่สมัยนั้นคือพลจัตาวาโอลิเวอร์ใหญ่คุ้มตั้งแต่ตั้งแต่สังขาไปยันประจวบั้มากนะเขาก็อยู่กันแบบลำบากคนไทยก็เข้าไปทำไม้ทำปางไม้ผมก็จะอาศัยนอนตามปางไม้ของคนไทย ที่เขาเข้าไปทําไม้เป็นสัมปทานถูกต้องตามกฎหมายนะฮะเข้าไปสัตว์ป่าเยอะเสือกระทิงหวางเก้งกระจงเยอะแยะหมดเยอะแยะหมดใช้คําว่าเยอะแยะหมดนะฮะเยอะแยะหมดเสือโครง่งเข้าไปแต่ผมนี่ไม่ล่าสัตว์นะผมจะไม่ล่าสัตวนะ์เข้าไปจะไปอาศัยนอนฟังเสียงเสือคำรามมั่ง แต่ใกล้ๆมันก็จะไม่มีหรอกใกล้ๆเสียงปางไม้ที่เขาไปตั้งเหมือนกับสร้างด้วยไม้ไผ่ปางหนึ่งก็มีแค่ห้าหลังสิบหลังเราเข้าไปก็จะซื้อตากระป๋องของกินของอะไรไปฝากเขานี่เป็นค่าใช้จ่ายข้าวป่าทีงเนี่ย <laughs> แพงกับพอไปเที่ยวห้างเลยนะหมดสองพันสามพันเนี่ยหมดสองพันสามพันบาทเนะี่ย ค่าใช้จ่ายอ่ะคือซื้อของไปฝากเขาไงซื้อของไปฝากแล้วชาวบ้านเขาจะมีทางทหารก็เหลี่ยงเขาจะอนุญาตให้ใช้ได้ปืนแก๊ปกับปืนลูกซองไว้ป้องกันตัวจากสัตว์ร้ายนะฮะมาเนื้อสัตว์ป่านี่เยอะแยะครับเยอะแยะเลยไปก็จะไปนอนไปนอนได้คืนสองคืนแล้วก็กลับมีอยู่ครั้งเกือบตายคือไปเที่ยวมาแล้วขากลับ ขากลับเราก็หุงข้าวเช้ากันก่อนกินข้าวเสร็จเรียบร้อยกินข้าวเสร็จเรียบร้อยก็กินวันนั้นกินปลากระป๋องกันอะไรกันนะเทปลากระป๋องมากินพอกินเสร็จเรียบร้อยข้าวจะเหลือก็จะให้หมากินไงตอนนี้หมามันไปตามกระเหลี่ยมที่เขาเป็นพลานเข้าไปในป่าหมดมันไม่มีหมานะผมก็เลย เทใส่ถุงครับพวกเศษข้าวที่เหลือนี่ยกับข้าวอะไรเหลือก็เทใส่ถุงใส่ถุงก็มัดติดท้ายรถไว้ว่าเดี๋ยวเจอหมาตรงไหนจะให้มันกินระหว่างขับรถจากแม่น้ําอมาลาแม่น้ําอมาลาเนี่ยห่างจากชายแดนเราเนี่ยตรงผู้น้ําร้อนเนี่ยเข้าไปเนี่ยประมาณสามสิบกว่ากิโลนะขากลับมาเราก็แวะพะักเจอน้ำํำะนะค่อยๆมาทางสามสิบกิโลเนี่ยคุณคิดว่าเดินทางเวลาใช้เวลาเท่าไหร่ สามชั่วโมงติดลมมั่งคอกแกค,คอกแคกอะไรเงี้ยนะพอเจอห้วยก็ชักหิวจะหิวข้าวนะเฮ้ยก่อไฟเดี๋ยวหุงมข้าวกันเอารถจอดเขาไว้ฝนก็ไม่ตกฝนกไม่ตกแต่อากาศรู้สึกอากาศเอ๊ะมันผิดผิดนะปรากฏน้ำป่ามา มันตกในพม่าหร้อมะน้ำป่ามาเสียงโคมๆๆ้มโค้มโค้มเราก็วิ่งหนีขึ้นวิ่งหนีขึ้นเนินอ่ะนะโอ้โหมันพัดลถไปเลยพัดลดไปเลยนะครับพัดลถไปเลยแต่รถผมไม่ไม่นั่นนะพอผมถอยถอยไปจอดบนเนินก็ไว้แต่รถพักพัวก,กันรถจีบอ่ะมันพัดรถจีบหายไปคันหนึ่งเลยหิวไม่รู้จะไม่มีสเสบียงอะไรกินแล้วกินอะไรรู้ปะ6คนอ่ะ ไอ้ข้าวหมาที่ไอ้ข้าวหมาที่ห่อกัเฮ้ยไปเอาใบตองอเอาไว้ตัดใบตองหน่อยข้ามไม่ได้ต้องค้างคืนตรงนั้นเน่ะต้องเกาะนั้นเน่ะข้ามไม่ได้ก็เอามาแบ่งกันหกกองไอ้ข้าวหมาเนี่ยมึงกองอันนี้กองนะทั้งคืนก็ได้ตรงนั้นกินน้ําก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีนะพอเช้ามารุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งน้ํามันก็เบาขึ้นแต่ข้วยเนี่ยยังไหลเร็วมากเลย เราก็เลยหาเถาวันนะมัดพักพวกเข้าที่มันแข็งแรงอะ่ะไอ้อู๊ดเนี่ยไปด้วยอู๊ดเนี่ยไอ้อู๊ดเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยไอ้อู๊ดที่ว่ามายืนถ่ายรูปเมื่อกี้นะไอ้อู๊ดนี่จะติดไอ้อู๊ดนี่เป็นบอดี้ถากผมไอสอทออู๊ดเนี่ยนะมัดแล้วก็ให้ไหว้ไปฝั่งโน้นแล้วจะได้เดินมาฝ่าบอกเขาว่าขอสเสบียงหน่อยขอข้าวขอปลากระป๋องมามา่มาให้ไอ้พวกลิงที่ติดเนี่หน่อยนะมา ก็ลําบากครับไปแต่ละครั้งแต่ก็อยากไปเที่ยวว่างปุ๊บก,ก็ต้องไปเที่ยวทุกครั้งพอมาเป็นสวัสดที่ด่านมะขามเตี้ยเนี่ยคราวนี้ผมข้ามไปเที่ยวทุกอาทิตย์เลยข้ามไปเที่ยวจนคุ้นเคยสนิทสนมคุ้นเคยกันอะไรกันเราไม่ยุ่งเรื่องการเมืองของประเทศเขาไนงะก็ไปก็รู้จักมักกี่กันนะฮะ,ะมันเป็นความสุขนะ แต่สิ่งที่ได้รับคือมาเลเลียมาเลเลียติดมาเลเลียประจํา